คำถามเหล่านี้ผมเจออย่างบ่อยเลยนะครับพี่ผมได้รองเท้ามือหนึ่งมาแบบนี้ปกติไหมครับแบบนี้ปกติไหมก็เรามาดูเลยนะครับว่าแบบไหนปกติบ้างสำหรับตัวผมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับรองเท้าคู่ไหนที่มีติ่งก็คือ QC ไม่ดีหลุด QC อันนี้ไม่จริงครับเพราะว่ารองเท้าทุกคู่ที่เป็น Travis Scott นะครับทุกอันเลยครับเป็นหมดเลยครับก็เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่ามันหลุด QC มาหรือเป็นตำหนิไม่ต้องซีเรียสนะครับอันต่อไปก็คือคราบกาวที่มันเปื้อนออกมานะครับไอ้ตรง midsole เนี่ยกับตรงหนังรองเท้าเนี่ยมันจะเกินออกมาแบบนี้ก็ปกติเหมือนกันนะครับผมเข้าใจเพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆไม่โอเคที่มันดูแบบน่าเกลียดแบบนี้เราซื้อมาแพงขนาดนี้แต่ความเป็นจริงต้นทุนรองเท้าไนกี้มันต่ำมากเลยนะครับแล้วอันต่อไปนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเรียกว่าปกติมากนะครับไม่ค่อยปกติแหละแต่ก็เห็นได้ยากนะครับแต่ก็มีนะครับเพื่อนๆดูดิครับเขาแบบเย็บไม่ตรงเลยครับมีอันนี้แบบตรง midsole แบบนี้เลยคือแบบน่าเกลียดมากเลยนะครับแต่ก็ไนกี้ผ่านนะครับก็ตามนั้นเลยครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีคราบกาวตรงนี้อีกเลยเพื่อนๆเห็นปะถามว่าคู่นี้แบบปกติไหมก็ไม่ค่อยปกตินะครับแต่ก็พอรับได้นะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือกล่องนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับที่ขอบมันจะขาดหรือว่าเป็นรอยนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับก่อนมันจะมาถึงมือเรา มันผ่านอะไรมาบ้างนะครับ จากผลิตลงที่โรงงาน ส่งมาทางเรือ ส่งมาทางเรือก็มาอยู่ในช็อปไนกี้หรือว่าที่ storage เวลาเรากดรองเท้าได้ไนกี้เขาก็ส่งมาให้เรานะครับ แล้วก็บางครั้งเวลาเราซื้อมาจาก reseller ก็ไปอยู่บ้านเขานะครับ ก็ลงกอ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 งทับกันนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ ที่มุมนี้จะขาดนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ